ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้พวกช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนๆทำการถอนเข้า TrueMoney Wallet นะฮะสำหรับแอป MasterCoin นะครับหาเงินเข้า TrueMoney Wallet นะครับหลังจากที่เราได้ทำคลิปไปแล้วนะครับเผื่อใครสงสัยเฮ้ยพี่มันจะถอนได้จริงไหมนะครับสำหรับแอปนี้นะครับ MasterCoin นะสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปและการก่อนที่เพื่อนๆจะดาวน์โหลดนะดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะว่าสามารถถอนได้จริงหรือเปล่าสังเกตนะครับจะมีประวัติการถอนอยู่นะตอนนี้ผมก็ยังไม่มีการถอนใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับคะแนนตอนนี้นะครับผมมีคะแนนอยู่ที่ 6,766.8 คะแนนนะครับสำหรับวิธีการหาคะแนนนะครับให้เพื่อนเลือกเป็นตัวแรกได้เลยนะเล่นเพื่อสร้างรายได้ตรงนี้ทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยทำการกดคลิกอนุญาตไปก่อนนะจะเจอแบบนี้ทำการกดคลิกยืนยันนะครับสำหรับคะแนนทุกคนนี่เห็นไหม โหเฮ้ยเยอะอยู่นะเพียงแค่เราเปิดทิ้งไว้เราก็ได้รับอยู่ที่52คะแนนแล้วทุกคนถือว่าได้เยอะพอสมควรเลยนะแค่เปิดทิ้งไว้เองทุกคนทำการกดคลิกไปนะ หลังจากนั้นทำการกดติดตั้งนะครับเพียงแค่เพื่อนๆกดติดตั้งเท่านั้นนะก็สามารถหาคะแนนได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมารอดูนะว่าเราจะสามารถหาคะแนนได้หรือเปล่านะครับ ให้เพื่อนทำการกดคลิกออกได้เลยก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะสำหรับการหาคะแนนเพิ่มเติมก็จะเป็นการได้รับเพิ่มเติมเมนูตัวที่2นะครับทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นหาคะแนนทั่วไปเลยแหละนะครับสำหรับการหาคะแนน10คะแนนเท่ากับ10คอยคะแนนจริงนะทุกคนมาดูนะมันจะหายากไหมเนี่ยทำการกดคลิกเพิ่มเติม ทำการกดคลิกสุ่มๆมั่วๆได้เลยนะ ทำการกดคลิกเปิดทำการกดกาออกนะ โอเคเราได้รับบวกอยู่ที่2คอยนะ เฮ้ยเยอะอยู่นะ ทำการกดคลิกกาออกเหมือนเดิมนะ สุ่มไปเรื่อยๆสุ่มไปเรื่อยๆ คะแนนของเราก็ยังไม่เพิ่มขึ้นมานะ โอเคได้รับเพิ่มอยู่ที่2คะแนนนะประมาณนี้ละกันสำหรับการหาคะแนนของเราก็บวกเพิ่มเยอะพอสมควรนั่นแหละสำหรับการถอนขั้นต่ำนะจะถอนอยู่ที่10คะแนนแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูตัวที่เราดาวน์โหลดไว้เมื่อกี้ละกันว่าจะสามารถหาคะแนนได้หรือเปล่านะครับ ที่เราตรวจสอบดูแล้วนะทุกคนมันไม่ขึ้นที่ Your App ของเรานะ ถ้าเพื่อนๆดาวน์โหลดแล้วเจอแบบนี้แสดงว่าหาเหรียญได้นะ ถ้าไม่เจอก็คือไม่สามารถหาเหรียญได้นั่นเองนะ ประมาณนี้ละกันนะ สอนเพื่อนเล่นคร่าวๆใน EP นี้ เดี๋ยวเราจะมาดูสำหรับการ ถอนกันดีกว่านะครับสำหรับการถอนก็จะถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 10 บาท ใช้คะแนนอยู่ที่ 1,400 คะแนน 20 บาท ใช้คะแนนอยู่ที่ 2,800 คะแนน 50 บาท ใช้คะแนนอยู่ที่ 7,000 คะแนน แล้วก็ 200 บาท แล้วก็ 500 บาทนะ จะใช้คะแนนอยู่ที่ 28,000 คะแนน ส่วน 500 บาท สูงสุดจะถอนได้อยู่ที่ 70,000 คะแนนโคตรเยอะเลยทุกคน มาดูกันนะครับสำหรับการถอนนะ เดี๋ยวผมจะถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 10 บาท ลองดูทำการกดคลิกที่ถอน หลังจากนั้นจะโผล่แบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนใส่เบอร์ wallet เข้าไปได้เลยนะ ใส่เบอร์ wallet เข้าไป หลังจากนั้นจะมีติ๊กถูกแบบนี้ ใส่ยืนยันอีกครั้งนะ ใส่ยืนยันอีกครั้งนะ เนี่ยเจอแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นกด ตกลงนะครับ ก็จะมีข้อความแน่ใจหรือไม่ที่จะถอน 1,400 คะแนนแลกได้อยู่ที่ 10 บาททำการกดคลิกที่ถอนนะครับ ยืนยันนะ ตอนนี้ก็รอเท่านั้นนะทุกคน สังเกตด้านล่างนะครับ เพียงแค่รอนะนี่จะเจอแบบนี้นะกำลังประมวลผลการจ่ายเงินของคุณนะครับ รอการชำระเงินใกล้จะเสร็จแล้ว น่าจะรอประมาณ 1-10 นาทีนะ เงินก็จะเข้า True Money Wallet ถ้าถอนได้จริงๆ ค่ายนี้ถือว่าเข้าไวมากๆเลยนะครับ มาดูกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ลองมาเช็คที่ True Money Wallet เรียบร้อยนะ ให้เพื่อนๆทำการกดคลิกไปที่รายการได้เลย สังเกตนะครับ ตอนนี้เงินเข้าเรียบร้อย สังเกตเวลานะครับ 29 เมษายน 14นาฬิกา50 นาทีจำเลขตัวนี้ไว้นะ 14นาฬิกา50 นาที Player Match 10 นะฮะทำการกดคลิกเข้าไปได้เลย ตอนนี้ผมก็ได้ทำการถอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนถือว่าเข้าไวมากๆ เดี๋ยวเราจะมาลองเช็คสังเกตตัวเลข 14นาฬิกา50 นาทีจำตัวนี้ให้ดี เดี๋ยวเราจะมาลองเช็คที่ รายการของ MasterCoin นะว่าจะตรงกันไหมมาดูกันนะครับสำหรับ MasterCoin นะครับการถอนขั้นต่ำจะอยู่ที่ 10 บาทที่ผมถอนไปเมื่อกี้ สังเกตเวลา 14นาฬิกา49 นาทีทุกคนสังเกตเวลานะ ถือว่าเข้าไวมากๆ ไม่ถึง 10 วิ ถือว่าคุ้มใช้ได้เลยแหละสำหรับเกมนี้นะครับ MasterCoin นะ หาเงินเข้า True Money Wallet นะ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ หรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยละกันเดี๋ยวผมแปะลิ้งก์ไว้ใต้ล่างคลิปสำหรับวิธีการเล่นนะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ